ทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับเราจะมารีวิวเป็นเจ้ามินาโตะนะครับเป็นร่างโค้ดที่เขาแจกฟรีนะครับอันนี้เป็นตัวโค้ดที่แจกฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถ EVO ได้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ของ EVO ก็ประมาณนี้เนาะไปดูstatus EVO ไปแล้วเหมือนจะมีทำให้มอนติดกลัวด้วยนะครับแล้วน่าจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะครับว่าไอ้ Dark Flash ร่าง EVO เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวขอไปฟาร์มของก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวร่างที่ยังไม่ EVO แล้วก็รีวิวยูตะที่ยังไม่ EVO เหมือนกันด้วยนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะมี EVO ไหมแต่เห็นเหมือนจะมี trade มาด้วยนะครับก็เราดูว่าจะมี trade มาไหมสรุปนะครับอ่ะโอเคไปวันนี้เรามารีวิวกัน2ตัวนะครับแล้วก็โค้ดที่ใช้ได้อยู่ตอนนี้กับโค้ดตัวละครเดี๋ยวพี่จะแจกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดตัวละครเนาะใส่แล้วได้เลยนะครับใส่ได้แค่ตัวละครนะนี่นะครับใครอยู่ใน Discord ก็จะได้โค้ดนี้ก่อนเลยนะครับก่อนลงคลิปนี้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มเงินนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวทั้งเจ้ามินาโตะกับยูตะเลยนะครับวิธีการหายูตะคือลงประตู tier 5นะครับมันก็จะ drop สุ่มเรียกว่าสุ่ม drop แล้วกันนะครับในประตู tier 5เนี่ยจะมีโอกาส drop ยูตะด้วยแต่น้อยมากนะครับน้อยมากๆเลยแต่ไม่สามารถบอกเปอร์เซ็นต์ได้เนาะแล้วก็ มีโอกาส drop ประตูนะครับโอกาสออกประตู secret ที่เป็น Valentine's Day เนี่ยมันง่ายกว่าโอกาสที่จะออกตัวอีกนะครับสำหรับใน tier 5นะโอเคนะครับแต่ว่าประตูวาเลนไทน์จะได้ตัว 100% นะตอนนี้นะครับใครที่ลงในประตูนั้นก็ได้ 100% เลยนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวก็ ขออนุญาตไปฟาร์มเงินแล้วเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีตอนที่ฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับรีวิวเป็นยูตะกับมินาโตะนั่นเองนะครับเวล1ทั้งคู่เลยนะแล้วก็ไม่มี passive นะครับจาก อ่ะโอเคเงินตอนนี้น่าจะพอแล้วนะครับมาเริ่มกันที่ยูตะเลยแล้วกันนะครับเงินน่าจะพอแล้ว800,000นะครับนี่เลยยูตะวางขั้นแรกราคา 3,000 นะครับนี่เลยนะเลเวล1นะครับที่เอามารีวิวตรงนี้ถ้าเป็น Holy เนาะตรงนี้นะครับแล้วก็วิธีการได้คือลงประตู Portal ที่เป็น Secret กับ tier 5นั่นเองนะครับแต่ tier 5 drop ยากมากนะครับจากที่เห็นมานะราคาอัพขั้นแรก 3,500 นะครับตีเป็นทรงครึ่งวงกลมเรียกเป็นทรงโคนแล้วกันนะครับโคน AOE นะครับนี่เลย อัพขั้นแรก 3,500 เลยนะแล้วก็ค่าวาง 3,000 นะครับก็รอไป 6,000 แล้วเนาะ damage เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับในขั้นแรกนะครับขั้นที่2เพิ่ม damage อย่างเดียวเหมือนกันนะครับราคาอัพอยู่ที่ 4,500 นะครับปุ๊บนี่นะครับ ต่อมาขั้นที่3นะครับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนาะเราจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มระยะกับเพิ่ม damage แบบเพิ่มระยะนี่คูณ2เลยนะครับ damage ก็คือคูณ2เหมือนกัน นะครับอันนี้ตัวละครนี้เลเวล1เผื่อใครอยากรู้ว่า damage เลเวล75จะเท่าไหร่นะครับก็เอาไปคูณ 2.3 ได้นั่นเองนะสำหรับตัวละครที่อยากรู้นะครับว่าเลเวลตันมันจะ damage เท่าไหร่นั่นเองนะครับสามารถนำไปคูณ 2.3 ได้เลยนะครับถ้าเป็นตัวละครตั้งแต่เลเวล1นะครับไปถึง75เนาะนี่เลยนะครับสาระประมาณนี้ขั้นที่3นะครับอัพ 7,500 ปุ๊บเปลี่ยนโจมตีเป็นแบบ Circle AOE นะครับนี่นะครับเป็นวงกลมเนาะอันนี้รูปแบบการโจมตีเป็นวงกลมนั่นนี่นะครับนี่ประมาณนี้ยังไม่ตีแอร์นะครับยังไม่ตีแอร์เนาะขั้นที่4นะครับ 5,500 ไม่ยังไม่เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับขั้นที่5เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับเมื่อกี้นี้ลืมอ่านเงินนะครับลองย้อนไปดูได้เนาะ ต่อมาขั้นที่6เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับจาก Circle AOE นะครับเพิ่ม damage แล้วก็ลดระยะลดบวกเวลาด้วยนะครับก็ตีจาก6วิเป็น7วิเนาะระยะที่20นะครับถ้าอัพขั้นต่อไปเนาะลองอัพกันเลยนะครับ 12,700 ปึ๊บ นี่นะครับขั้นที่6นะครับขั้นที่6จะตีเป็นแบบทรงโคลนทรงเลนไม่ใช่ทรงโคลนสิเลนหรือลาย AOE นะครับตรงนี้แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ เลยเห็นไหม damage อยู่ที่ 35,000นะครับแล้วก็ตีติดสายฟ้าด้วยนั่นเองนะครับลองอัพกันต่อเลยนะครับขั้นที่7นะครับ 15,700 ปึ๊บนี่นะครับเพิ่ม damage อย่างเดียวเนาะขั้นที่8เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ 18,500 นะครับขั้นที่9ก็ยังเพิ่ม damage อย่างเดียวอยู่เหมือนเดิมนะ 21,700 นั่นเองนะครับโอเคต่อมาขั้นที่10เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ จากตีทรงเรนลาย AOE นี้ก็กลายเป็นแบบไหนนะครับ 27,500 เพิ่ม damage เพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มเวลาเหมือนกันก็ตีช้าลงด้วยนะปึ๊บนี่นะครับกลายเป็นทรงโคนอีกรอบนึงนะครับทรงโคนที่เป็นแบบทรงกลวยเลยนี่แบบกลวยๆเลยนะแล้วก็การโจมตีเปลี่ยนแบบวาจาสาบแล้วก็ทำให้ติดสถานะกระดูกแตกนั่นเองนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นแบบเนื้อแบบ 3 in 1 ได้เลยนะครับก็คือจะเป็นตัว CC เป็นตัวติด debuff แล้วก็เป็นตัว damage ได้เลยนั่นเองนะครับเผื่อใครแบบไม่ได้ part ดีๆก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเราสามารถเล่นยูตะในแบบนั้นได้นั่นเองนะครับนี่เลย ประมาณนี้ประมาณขั้นที่11นะครับ 32,500 นะครับแล้วก็เพิ่ม damage อย่างเดียวเนาะปึ๊บนี่ครับ นี่ครับอะไรวะนี่ครับ ขั้นที่12นะครับเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะเพิ่มระยะเป็น35นะครับแล้วก็ตี11วิเพิ่ม damage 45,000เลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่มีราคาสูงแต่ว่า damage แรงมากนี่นะครับนี่เลย ต่อมาขั้นที่13นะครับเกือบขั้นสุดท้ายแล้ว 40,000นะครับเพิ่ม damage อย่างเดียวเนาะปึ๊บนี่นะครับต่อมาขั้นสุดท้ายนะครับลดเวลาการโจมตี1วินั่นเองเพิ่ม damage แล้วก็ไม่เพิ่มระยะเท่าเดิมเนาะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีจาก ground ตีแต่ ground นะครับกลายเป็นตีแอร์แล้วนั่นเองก็ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับไฮบริดคือใน tower เกมที่เป็น tower defense ส่วนมากที่เรียกว่าไฮบริดกันก็คือจะเป็นตัวที่สามารถตีได้ทั้งตัวที่ยืนพื้น แล้วก็ตัวที่ยืนบนเนินเลยนั่นเองนะครับไม่ใช่ตัวที่ยืนบนเนินสิตัวที่บินอยู่นะครับเป็นพวกมอนที่บินอยู่เนาะนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับยูตะ รวมแล้วราคาอัพอยู่ที่ประมาณ 300,000 หรือ 298,000 นั่นเองนะครับจะตีเป็น 300,000 ไปเลยเนาะนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับยูตะก็เป็นตัวที่น่าหานะครับน่าหาเลยสำหรับส่วนตัวคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่มีความสามารถแทบจะทุกอย่างในเกมเลยนะครับทั้ง CC แล้วก็เป็น debuff ด้วยนะครับนี่เลยก็ลองหากันดูนะครับสามารถหาได้จาก tier 5ขึ้นไปนะครับ tier 5แล้วก็จะเป็นตัว Secret ส่วนประตู Secret เนี่ยเราจะได้แบบ 100% เลยนั่นเองนะครับจากที่พี่ลองลงมาเนาะนี่นะครับประมาณนี้แล้วก็เผื่อใครสนใจ ID ยูตะแล้วก็มีไก่แบบรีลงนะครับ quest ยังไม่ได้ทำก็ลองทักแฟนเพจมาได้นะครับพี่ขายอยู่นะ นี่เลยประมาณนี้นะครับยูตะวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับเมื่อกี้จะพูดว่า4ตัวซะแล้วเกือบพูดผิดแล้วนะครับนี่ วางได้3ตัวนะครับนี่3ตัวเลยนะครับ ถือว่าเยอะระดับหนึ่งนะสำหรับตัวละครที่มีทั้ง debuff CC แล้วก็ damage นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ passive ที่เหมาะกับมันนะครับ อะไรคงถามว่าเอ้ยพี่มันมีสายฟ้าบอกกับอวตารไหมก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่สุดท้ายเราก็อัพเป็นขั้นสุดท้ายอยู่ดีนะครับก็พัดไหนถ้าได้พัดลุงมาเก็บไปใช้ก็ได้นะครับยกเว้นกระเป๋านะครับกระเป๋าก็จะน่าจะไม่น่าใช้ที่สุดในพัดลุงสำหรับตัวยูตะนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้นะครับมาดูกันที่มินาโตะมินาโตะจะเป็นตัวที่โค้ดฟรีแล้วก็ EVO ได้นะครับแล้วก็ติดสถานะ fear น่าจะติดสถานะ fear นะไม่รู้ว่าทำอะไรได้อาจจะ slow แล้วก็ทำให้มอนรับ damage เพิ่มขึ้นนะครับเลเวล1นะครับราคาวางอยู่ที่ตัวละ300นะครับวางได้6ตัวนะนู่นนะครับพี่วางไว้แล้ว6ตัวตรงนู้นนะครับตัวละครวางได้6ตัวและรูปแบบการโจมตีตอนนี้ยัง bug อยู่นะครับเอาขั้นแรกเพิ่ม damage อย่างเดียวเพิ่ม damage กับระยะนะครับนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะเลเวลมันน้อยแล้วก็มัน EVO ได้นะครับอ่ะ1,000นะครับเอาขั้นที่2เพิ่ม damage กับระยะเหมือนเดิมนะครับเอาขั้นที่3เพิ่ม damage ในราคา 3,000นะครับอ่ะเอาขั้นที่4เพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับและเอาขั้นสุดท้ายเพิ่ม damage แล้วก็ลดเวลาการโจมตี1วิแล้วก็ตีแอร์ได้นี่นะครับอ่ะนี่กลายเป็นไฮบริดเนาะแสดงว่าตัวนี้จะเป็น meta ติด debuff ของ map นี้อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะตอน EVO นะครับ ตอนแรกพี่เห็นไปเห็นมานะครับเรียกว่าไปเห็นมาแล้วกันเพราะว่าช่องทางแอดมินเขาลองเล่นให้ดูแล้วนะครับว่าตัวละครเป็นยังไงเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ2ตัวละครที่เรียกได้ว่าใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งมาเนาะนี่ครับยูตะกับมินาโตะนะครับอ่ะก็ในร่างสุดท้ายเนี่ยมี9หางด้วยนะครับในร่างที่เป็น EVO เนาะใครที่สนใจอยากได้นะครับก็ต้นคลิปเลยมีบอกของ EVO นะครับของ EVO มินาโตะจะหาได้จากการลง challenge มันจะสุ่ม drop เนาะทั้งผ้าคลุมแล้วก็ทั้ง ผ้าโพกหัวนะครับเอ๊ะจำไม่ได้ว่ามันได้จาก challenge หรือว่าได้จากพวกไอ้นั่นนะครับเป็นพวก ด่านของ จำชื่อไม่ได้ Hidden Sand Village หรือเปล่านะครับไอ้ Desert Village นะครับอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเขาจะเพิ่มนะครับในอัปเดต log นะอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ เรื่องของ EVO เนี่ยเหมือนเขาจะเพิ่มการ drop นะครับการ drop ของ EVO ในDesert Village ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะ drop กันจากไหนกันแน่แต่ว่า shard เนี่ยหาได้จากการลง เจ้า challenge นั่นเองนะครับอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับมีหัวข้อแบมสปอร์ตบอกไว้นะครับว่า Secret Item อยู่ใน Desert Village นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครจะลงลองลงที่Challenge ของ Desert Village ดูนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าก็น่าจะมีโอกาส drop ใน Story ด้วยนั่นเองลองไปลงกันได้ละกันนะสำหรับตัวละครการ Evo มินาโตะนะครับก็จะเป็นผ้าคลุมกับ ผ้าโพกหัวอ่ะเรียกนี้ละกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับยูตะตอนนี้ยัง EVO ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มันก็เก่งแล้วไม่แน่ใจว่าอนาคตจะ EVO ได้ไหมก็ต้องรอดูนะครับโอเคสำหรับนี้นะขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าสงสัยตรงไหนลองคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ถ้าพี่พูดอะไรผิดไปขออภัยด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.